สวัสดีค่ะ วันนี้เรานำเสนอมันฝรั่งทอดค่ะ เป็นมันฝรั่งชุบแป้งทอดแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ อีกแบบนึงจะเป็นแบบมันฝรั่งทอดกรอบเป็นแผ่นๆค่ะ ทั้งสองแบบนะคะ เรามีคลิปให้ดูถึง 4 คลิปด้วยกันนะคะ อย่าพลาดนะคะ เดี๋ยวจะมีต่อจากตอนท้ายของ เนื้อหาบนสไลด์นะคะ การขายมันฝรั่งทอดชุบแป้งทอดจะขายดิบขายดีมากนะคะ ลูกค้าเข้าคิวซื้อยาวเหยียดเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจัดมานำเสนอเป็นพิเศษค่ะ มีหลายรูปแบบมากนะคะ ทั้งแบบมันฝรั่งของในประเทศ แล้วก็รูปแบบมันฝรั่งของต่างประเทศนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีรูปแบบของถุงที่ใส่ถุงถ้วยแพ็กเกจหรือแก้วมาใส่นะคะ แพ็กเกจจิ้งสวยๆนะคะ เพื่อใส่มันฝรั่งทอดของเรานะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มยอดขายนะคะ เพื่อให้สินค้าออกมาดูดีนั่นเองนะคะ เรามาดูมันฝรั่งทอดนะคะ มันฝรั่งชุบแป้งทอดค่ะ หน้าตาก็จะประมาณแบบนี้ก่อน ชุบแป้งนะคะ แล้วก็ลงกระทะทอดนะคะ การทอดของเขาก็จะทอดเป็น2รอบนะคะ การทอดรอบแรกคือทอดให้สุก ออกเหลืองนิดๆ แล้วก็เอาขึ้นกระทะพักไว้สักพักหนึ่งนะคะ พออุณหภูมิลดลง แล้วก็เอาลงอีกรอบเป็นการทอดรอบที่2ทอดครั้งที่2เนี่ยจะเป็นการทอดทำให้ผิวของมันฝรั่งสุกเหลืองนะคะ มีความสม่ำเสมอกันสุกเท่ากัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือให้มันกรอบมากขึ้นนั่นเองนะคะ นี้พอสุกแล้วขึ้นจากกระทะแล้วก็จะประมาณนี้สีสันนะคะ มันจะสุกสม่ำเสมอ สีเหลืองสุกเท่ากันหมดนะคะ แล้วก็กรอบด้วย ในลูกค้าสั่งซื้อปุ๊บก็จะต้องเลือกว่าจะใช้ผงอะไรโรยนะ ลูกค้าก็จะบอกใส่ผงโรยอะไรนะคะ ก็จะกลายมาเป็นมันฝรั่ง เขย่านะ ผงเขย่าใส่ผงเขย่ามันฝรั่งเขย่า นี่เรามีผงมานำเสนอด้วยนะคะ รูปแบบตัวอย่างนะ ผงที่ใช้เขย่าแบบนี้นะ หน้าตาอย่างนี้นะ ราคาประมาณนี้นะคะ ถ้าเราซื้อเยอะก็จะถูกกว่านี้ อันนี้ก็ขายขีดหนึ่งประมาณนี้ นี้เอามาดูเป็นตัวอย่างค่ะ อันนี้คือมันฝรั่งชุบแป้งทอดนะคะ พอขึ้นจากกระทะมาหน้าตาจะเหลืองๆอย่างนี้ น่าทานแบบนี้ค่ะ ข้างนอกกรอบนะคะ ข้างในก็จะนุ่มแบบมันฝรั่งอะนะคะ มันฝรั่งมันอร่อยอยู่แล้วอะนะคะ อันนี้แบบทอดกรอบค่ะ ก็จะม้วนๆๆกรอบแบบนี้ อันนี้เป็นของเกาหลีค่ะ นี่ไม่ต้องบอกเนาะ <laughs> ของไทยจะประมาณหน้าตาอย่างนี้ค่ะ ของไทยกรอบข้างนอกนุ่มในนะคะ กินใหม่ๆ สุกใหม่ๆจะอร่อยนะคะ แต่ถ้าเก็บไว้นานนี่ก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ มันฝรั่งนะคะ อันนี้คือกรอบ อันนี้ก็เป็นแบบเฟรนช์ฟราย อันนี้คือแบบแผ่นกรอบนะคะ แห้งเก็บได้นานนะคะ อันนี้เรานำเสนอในรูปแบบของ บรรจุภัณฑ์ กล่องที่ใส่ ถุงที่ใส่ แก้วที่ใส่นะคะ ว่าจะใส่ออกมาหน้าตาแบบไหน รูปลักษณ์แบบไหนนะคะ เราจะได้นึกภาพออกนะคะ ถ้ามันสวย ถ้ามันไม่สวย เราจะได้เปลี่ยนรูปแบบได้นะคะ แพคเกจจิ้งที่ใส่มันจะทำให้สินค้าเรา ทำให้มันฝรั่งเราดูดีขึ้นนะคะ นี้เราก็เสนอในรูปแบบของถุงแก้วหรือถ้วยกระดาษที่เอามาใส่นะแพ็กเกจจิ้งใส่สินค้านะคะเพื่อให้สินค้าออกมาดูดีนะคะถ้าเป็นมันฝรั่งเป็นแผ่นๆทอดกรอบก็จะใส่ถุงอย่างนี้ดีไหมอย่างเงี้ยใส่ถ้วยแก้วพลาสติกแบบนี้ดีไหมนะคะ นี่ก็เอามาเสนอรูปแบบนะคะบรรจุภัณฑ์แบบไหนถึงจะดีนะคะเราก็จะได้นึกภาพออกนะคะ แบบนี้ดีไม่ดีแบบไหนนะคะก็เลือกรูปแบบได้ เอามาใส่ในรูปแบบของดูถ้วยแบบนี้ดีไหมสวยไหมเหมาะไหมนะคะถ้าใครจะเป็นเพ้นไฟใส่แบบเรียบๆอย่างนี้หรือว่าจะเอาเป็นถ้วยอย่างนี้หรือว่าจะเอาลายหรือจะเอาใหญ่กว่านี้เราเอามาดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวคิดแนวไอเดียที่เราจะทำนะคะ อันนี้ก็เสนอรูปแบบของถุงเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ใส่สำหรับมันฝรั่งที่เป็นแผ่นๆทอดกรอบนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งทอดกรอบเก็บได้นาน อันนี้เป็นถุงใสๆนะคะถุงเปิดหน้าข้างหลังทึบเป็นถุงฟอยล์นะคะอันนี้ปิดเห็นแต่แบบนี้หรือว่าจะเป็นถุงเล็กๆแล้วก็ซีลปากถุงอีกทีเราก็เลือกได้นะคะว่าเราจะใช้รูปแบบไหนอันนี้กรณีที่ใครจะแบบทำแล้วทำเป็นจริงเป็นจังนะคะทำเปิดร้านจริงๆนะคะอันนี้ทำรูปแบบแห้งนะคะทอดกรอบนั่นเอง อันนี้ก็เสนอให้ดูในรูปแบบของถุงนะคะแพ็กเกจจิ้งสวยๆนะคะเป็นถ้วยกระดาษถ้าใครจะทำ แป้งทอดถ้วยแบบนี้ดีไหมสวยไหมหรือไม่ดีมันใหญ่ไปมันเล็กไปอะไรประมาณนี้นะคะถุงที่บรรจุถุงที่ใส่แบบนี้ดีไหมนะคะเราก็เอามาดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวไอเดียนะของเขาเอามาใส่อะไรของเขาบอกว่าเอามาใส่กล้วยฉาบเอามาใส่เผือกกรอบนะคะใส่มันเหลืองเราถ้าเอามันฝรั่งกรอบของเรามาใส่จะหน้าตาแบบไหนนะคะ ก็มาเลือกนะคะเป็นแนวไอเดีย อันนี้หรือจะใส่เป็นถุงเล็กๆแบบนี้มันฝรั่งกรอบนะคะที่เป็นแผ่นเล็กๆอะค่ะ ใส่แบบนี้แล้วก็ซีลปากถุงอีกรอบนึงแล้วก็เอามาใส่กล่องใหญ่ๆแพ็คส่งอีกทีนึง นี่ถ้าแบบขายออนไลน์ขายเป็นของฝากอะไรอย่างนี้ หน้าตาก็จะใส่แล้วจะประมาณแบบนี้ทำให้สินค้าเราดูดีมีราคาขึ้นค่ะ อันนี้ก็ถุงนะคะให้มาดูตัวอย่างเป็นถุง จะแบบไหนเนาะถึงจะดีถึงจะเหมาะสมนะคะหรือบอกมันไม่ดีมันทึบมันเล็กอะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ติดแบรนด์ด้วยนะคะเอามาดูเป็นตัวอย่างเผื่อให้เกิดไอเดียแบบนี้มันไม่ดีแบบนี้มันไม่สวยหรือแบบนี้มันดีก็แล้วแต่นะเอามาดูเป็นตัวอย่าง ถ้าสินค้าของเราอร่อยนะคะรสชาติดีสม่ำเสมอแล้วก็ดีจริงแล้วนะคะคงที่แล้วเราค่อยติดแบรนด์นะคะแต่ถ้าของใครที่ยังทำไม่ดีรสชาติยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะยังไม่คงที่อย่าเพิ่งติดแบรนด์นะเดี๋ยวจะพังเอานะคะเพราะฉะนั้นก็รอให้สินค้าเราอร่อยคงที่ก่อนแล้วค่อยติดแบรนด์ เป็นการยืนยันสินค้าว่าสินค้าเรามีตัวตนเรามีที่ไปที่มานะคะเป็นการรับประกันได้ในระดับหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นการทอดแบบกรอบนะคะเป็นแผ่นๆค่ะการทอดกรอบจะเก็บได้นานนะคะ ทอดแบบชาวบ้าน ลงกระทะทอดแบบกล้วยฉาบค่ะแบบนี้ ทอดแบบบ้านๆทอดแบบง่ายๆนะคะ ทอดเสร็จแล้วเขาก็จะใส่ถังรวมไว้แบบนี้นะคะแบบตรงนี้ พอได้ เยอะๆนะคะมันเย็นแล้วเราค่อยใส่ถุงรวบรวมอีกทีนึงพอได้ปริมาณเยอะๆแล้วเขาก็ค่อยมาแยกแบบนี้ใส่ถุงเล็กขายนะคะ นี้อีกทีหนึ่ง นี่คือถุงเล็ก ที่เขาแยกขายนะถุงเล็กที่เขาแยกขาย อันนี้ถ้าใครจะมองเป็นธุรกิจมองเป็นแบบร้านก็ได้โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งทำตั้งแต่ขั้นแรกตรงนี้ตั้งแต่ทอดเรามาซื้อเจ้าที่อร่อยอร่อยนะคะเราก็มาแพ็คขายในรูปแบบของตัวเองนะคะ มาแพ็คขายติดแบรนด์ของตัวเองนะคะแล้วก็ติดถุงทำหาถุงหาแพ็กเกจหาถ้วยหาเจ้าส่ง หาระบบการขายของเราเองนะคะเราก็ทำเป็นร้านค้าเป็นธุรกิจของเราได้นะคะขายทางออนไลน์ได้เลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งทำตั้งแต่ขั้นแรกตั้งแต่การทอดการปอกเรามาเป็น จับสินค้ามาแล้วก็เอามาติดแบรนด์ของตัวเองเพื่อเป็นร้านค้าของตัวเองเพื่อเป็นธุรกิจของตัวเองแล้วก็ส่งขายเองนะคะก็ทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน อันนี้เป็นมันฝรั่งทอดกรอบนะคะเป็นมันฝรั่งเกลียวค่ะ อันนี้เป็นแผ่นๆนะคะทอดกรอบก็ขายตามตลาดนัดก่อนถ้าของใครที่ยังทำใหม่ๆนะปี2ปี3ปีแรกรสชาติเราอาจจะยังเปลี่ยนอยู่ความชื้นยังมีอยู่หรือว่าทำรสชาติมันยังไม่คงที่นะคะ ก็ใช้วิธีการเอามาขายที่ตลาดนัดขายที่ชุมชนก่อนนะคะเมื่อไหร่ที่เราทำมันคงที่ก่อนแล้วค่อยติดแบรนด์ใส่ถุงแล้วก็จำหน่ายอีกรูปแบบหนึ่งนะเพื่อยืนยันสินค้าของเราว่าเรามีสินค้าที่ดีมีตัวตนนะคะมีระดับการขายก็คือ ขยับขึ้นอีกระดับหนึ่ง อันนี้ขายตลาดนัดขายเป็นแผ่นๆนะคะแบบนี้ทอดกรอบเป็นเฟรนช์ฟรายแบบกรอบ เขาบอกว่าเป็นสินค้ายอดฮิตนะคะตลาดเขายังยอดฮิตเลยค่ะ เป็น มันฝรั่งเกลียวทอดกรอบนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบของเกาหลีค่ะทอดกรอบเหมือนกันเขาก็สไลด์เป็นแผ่นบางๆนะคะแล้วก็เอามาวางแล้วก็โรยด้วยแป้งข้าวโพดแล้วก็เอาอีกแผ่นมาประกบแล้วก็พันม้วนแบบนี้ เอาไม้ทิ่ม เพื่อไม่ให้มันคืนตัวนะคะให้มันอยู่ทรงนั่นเองเวลาทอดนั้นก็จะได้ เป็นม้วนๆแบบนี้ ก็สุกแล้วก็ดึงไม้ออกก็จะประมาณแบบนี้ ค่ะ หรือใครจะทำแบบนี้ก็ได้นะมันฝรั่งบดนะคะแล้วก็ทำแป้งให้มันเหลวๆนะคะแล้วก็บีบลงกระทะร้อนๆกระทะเหล็กนะคะ ใส่ไส้ใส่หน้าเข้าไปนะคะหน้าชีสหรือจะไส้ก็ได้นะคะใส่ไส้เป็นไส้กรอกหรือใส่ไส้อย่างอื่นก็ได้ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเราบอกว่าเรามีเสนอหลายรูปแบบนะคะอันนี้เป็นของต่างประเทศ อันนี้ก็เป็นของเกาหลีนะคะเป็นมันฝรั่งบดค่ะนี่อีกรูปแบบหนึ่งมันฝรั่งบดแล้วก็มาปั้นเป็นรูปทรงนะคะจะปั้นแบบไหนทรงไหนก็แล้วแต่นะคะปั้นกลมๆพอทอดออกมาก็จะประมาณนี้คล้ายๆกับไข่นกกระทาบ้านเราอะนะคะแต่ว่าของเขาเป็นมัน ฝรั่ง อันนี้ก็เป็นของเกาหลีนะวันนี้ก็เราเสนอหลายรูปแบบค่ะ เดี๋ยวเรามีคลิปด้วยนะวันนี้เรามีคลิปทั้งหมด4คลิปด้วยกันค่ะ ทอดก็จะประมาณแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็มาดูว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนตอนนี้ขอมาที่โฆษณานิดนึงช่วยกดปุ่มไลค์กับ Subscribe ให้หน่อยค่ะ หรือจะแชร์ไปฝากเพื่อนๆก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ ทอดนะคะลงกระทะทอดพอขึ้นออกมาสุกแล้วจะเป็นประมาณแบบนี้นะเป็นทอดกรอบค่ะนี่เขาให้เห็นว่ามี2แผ่นประกบกันนะคะ นี่ก็เป็นของญี่ปุ่นค่ะอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งวันนี้เราเสนอหลายรูปแบบมากนะคะญี่ปุ่นเขาจะใช้วิธีการแป้งบดนะคะแล้วก็เอามาใส่ไส้ ก็ทอดอีกทีแล้วก็ขึ้นมาก็จิ้มน้ำจิ้มหรือจะจิ้มซอสก็แล้วแต่อาหารญี่ปุ่นนะสไตล์แบบนี้โคโรเกะนะคะแล้วแต่ว่าจะใส่ไส้อะไรนะมีไส้หลากหลายเลยนะคะใส่ไส้เวลาทอดแบบนี้จะดูน่าทานมากเลย ญี่ปุ่นนะคะทำจากมันฝรั่งบดนั่นเองนะไส้ก็ใส่ไส้ครีมก็ได้ไส้ช็อกโกแลตก็ได้หรือผักรวมก็ได้หรือปูอัดก็ได้แล้วแต่เลยนะคะไส้ที่เราชอบ ออกมาแล้วน่าทานค่ะ ญี่ปุ่นนะคะอันนี้ น่ากิน เป็นของกินเล่นนะคะ ว่างกินเล่นอันนี้เป็นของเกาหลีนะคะมันฝรั่งบดนะเอามาปั้นเป็นรูปทรงนะคะอันนี้เขาก็ทำลายออกมาประมาณลายแบบนี้ลายส้อมนะคะแล้วก็ลงกระทะทอด แต่ประมาณแบบนี้นะคะ หน้าตาสุกมาก็จะเห็นเป็นรอยแบบนี้นะคะเป็นลายของมันฝรั่งบดนั่นเองนะคะอันนี้ก็ใส่ไส้นะปั้นเป็นก้อนๆใช่ไหมข้างในก็ใส่ชีสนะคะชีสยืด นี่คือหน้าตาของมันฝรั่งบดนะคะเรา มีคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ มันฝรั่งบดทอดกรอบค่ะ มันฝรั่งบดทอดกรอบนะคะดูน้ำจิ้มนะมีหลากหลายสี น่าอร่อยทั้งนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันค่ะ เปิดไฟล์แป๊บหนึ่ง คลิปวิดีโอวันนี้มีทั้งหมด 4 คลิปนะคะ เป็นของไทย 2 คลิป แล้วก็ของ ต่างประเทศอีก 2 คลิปค่ะ อันนี้เป็นของไทยก่อนนะคะ4 คลิปทั้งหมด 16 นาทีนะคะ เป็นมันฝรั่งทอดของพี่สุที่อยู่นนทบุรีนะคะ ขอขอบคุณเทปค่ะ ขอบคุณคลิปนะคะ พี่สุเขาบอกว่ามันของเขาอ่ะมันต้องทอดทุกวัน มันเมืองไทยมันไม่มีบางช่วงมันอาจจะขาดมันเป็นฤดูที่ มันหมดฤดูนะคะเขาก็เลยต้องไปใช้มันฝรั่งจากต่างประเทศเขาก็เลยไปรับที่นู่นตลาดสี่มุมเมืองบ้างตลาดไทยบ้างนะคะไปรับจาก ห้องเย็นนะคะ ก็เลยทำให้สินค้าเขามีตลอดทั้งปีนะคะ
เช้าขึ้นมาวัน ตอนแรก ออก เอาธรรมดาเลยล้างยางมันออก น้ำไว้ประมาณไม่ เรื่อง
พี่เขาบอกว่าพี่เขาอยากจะแบ่งปันอาชีพให้กับคนที่ตกงานคนที่ยังไม่มีอาชีพสามารถที่จะเข้ามาดูคลิปของพี่เขาได้นะพี่สุนนทบุรีอยู่ตลาดบางใหญ่นะคะเขาบอกว่าเวลาทำมันฝรั่งทอดเนี่ย จะต้องปอกแล้วก็ให้โยนลงน้ำทันทีเพราะว่ามันจะมียางออกตลอดเวลานะคะล้างน้ำหลายๆน้ำแล้วก็เอามาทอดตามขั้นตอนของพี่เขานะพี่เขาร้านเขาบอกรายละเอียดดีมากเลยเขาต้องขอบคุณร้านของพี่เขานะคะตลาดบางใหญ่นะร้านพี่สุเขาแบ่งปันรายละเอียดให้เยอะมากเลยนะคะแต่พอดีก็ตัดเอามาสั้นๆนะคะ อันนี้คือวิธีการทอดของร้านพี่สุเขานะคะก็จะทอด2รอบด้วยกันนะคะเดี๋ยวเขาก็จะบอกรายละเอียดวิธีการทอดด้วยนะคะ พี่เขาบอกว่า จะมีคนถามมากเลยว่าทำไมต้องทอด2ครั้งนะคะเขาก็จะบอกรายละเอียดดีมากนะคะบอกว่าการที่เขาจะต้องทอด2ครั้งเพราะว่าการทอดครั้งแรกของเขาเวลาหย่อนชุบแป้งหย่อนลงกระทะในแต่ละครั้งเนี่ยชิ้นที่ใส่ลงไปก่อนเนี่ยมันก็จะสุกมันก็จะเกรียมก่อนมันก็จะทำให้ชิ้นหลังๆที่ยังไม่สุกเขาก็เลยใช้วิธีการบอกว่ารีบใส่ลงไปก่อนแล้วค่อยตักขึ้นนะคะตักขึ้นเพื่อให้ มันสุกสม่ำเสมอกันนะคะนั่นก็คือให้มันเหลืองนิดนึงแล้วเขาก็ตักขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อรอ กระทะต่อไปในรอบแรกเหมือนกันก็ตักขึ้นมารวมกันแล้วค่อยเอาไปลงอีกกระทะหนึ่งนะคะเพื่อให้สุกพร้อมกันคราวนี้ผิวของมันฝรั่งก็จะได้สุกสม่ำเสมอแล้วก็มันก็จะได้กรอบด้วยนะคะ เขาได้ทดลองมาหลายรอบแล้วเขาบอกตั้งเวลาจับก็แล้วทอดรอบเดียวหรือทอด2รอบกว่าจะมาได้สูตรที่เขาใช้ขายทุกวันนี้เนี่ยเขาทดลองเขาทำมาแล้วหลายรอบแล้วคงที่แล้วนะคะถึงได้มันฝรั่งทอดกรอบออกมาแบบสีสวยแบบนี้นะคะที่เขาก็ผ่านขั้นตอนขบวนการทำทดลองทำแล้วทำอีกทำแล้วทำเล่ากว่าจะได้แบบนี้นะคะลูกค้าติดหนึบคนค้าลูกค้าติดยาวเหยียดนะคะ ถึงได้ออกมาเป็นร้านดังที่อยู่นนทบุรีนะคะลูกค้ายืนรอนะคะเยอะมากค่ะ เข้าคิวยืนรอเลยค่ะ แล้วร้านพี่เขาก็ใจดีบอกรายละเอียดขั้นตอนหมดเลย นี่คือใส่ผงนะผงเขย่า เขย่า เช็ค มันฝรั่งของพี่เขาจะแบบสุกเหลืองนะคะสม่ำเสมอกันนะคะสีสวยมากนะคะกรอบฟังเสียงตัก คิวนะคะลูกค้า เยอะ ใส่ผงเขย่านะคะตามที่ลูกค้าบอกเขย่า <laughs> เขย่า ขายดีค่ะ ขายดี มาที่ตลาดมินบุรีค่ะ เป็นร้านที่2นะคะ ตลาดมินบุรีค่ะ อันนี้ตลาดที่2นะ ไฟล์คลิปที่2แล้วค่ะ เจ้านี้ก็คนแน่นค่ะ ลูกค้าตึมเหมือนกันค่ะ คิวยาว เจ้าดังค่ะ อยู่ข้างในตลาดมินบุรีนะคะ เป็นตลาดที่ขายของทั้งวันค่ะ ทั้งวันเช้ายันเย็นค่ะ
นวดเยอะ พิซซ่า คุณน้องก็
เขย่า มันฝรั่งเขย่า เขย่าจริงๆค่ะ เขย่าเยอะ ลูกค้ายืนรอคิวยาวเหยียดเลยค่ะ ใส่ผงนะคะ ปิดเขย่า ร้านนี้ขายดีมากนะ คนขาย2คนเขย่าแทบไม่ทัน สุกไม่ทันค่ะ คนทอดจะอยู่ข้างหลังนะคะ เขย่าจริงๆ มันฝรั่งทอดเขย่า มันฝรั่งเขย่า สีของเขาจะสุกเหลืองนะคะ น่าทานมาก ขายดี ขายดีค่ะ สุกใหม่ๆจะกรอบจะอร่อยนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ มันฝรั่งมันอร่อยอยู่แล้วนะคะ นี่คือขายคิวยาวนะคะ ลูกค้าตึมที่ไปเปิดดูนะคะ ในคลิปแต่ละที่แต่ละที่นะคะ ขายดีจริงๆค่ะ ลูกค้าบอกตอนนี้ตัดมาเป็น2แถวแล้วคิวยาว อันนี้ทอดอยู่หลังร้านนะคะ เขาก็จะทอดเป็น2กระทะเหมือนกันค่ะ ทอดอีก2คนนะคะ ขายดีมาก หั่นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ลงแป้ง ขึ้น ลงกระทะแล้วก็เอาขึ้นนะคะ ก็ทอด2รอบเหมือนกันค่ะ ใช้เทคนิคเดียวกัน วันนี้ร้านเขาบอกว่าขาย 55 โล ร้านพี่สุเมื่อกี้ขาย 80 โลนะคะต่อวัน กระทะก็ใหญ่นะคะใส่จำนวนเยอะมากยังขึ้นออกไปแล้วขายไม่ทันเลยค่ะ ลูกค้าต้องรอนานเลยค่ะ ชิ้นใหญ่กินจุเลยค่ะ ดูกรอบ สีเหลืองสวยมากนะคะ ดูกรอบชิ้นใหญ่นะ ราคาก็จะประมาณ 30 40 50 รู้สึกจะประมาณนี้ มีหลายราคา มันฝรั่งอาจจะราคาเริ่มต้นอาจจะแพงนิดนึง 30 40 50 นะคะเขามีให้เลือกเพราะมันฝรั่งกิโลละแพง กิโลละประมาณ 35 45 50 นะคะ แล้วแต่ว่าแต่ละที่นะคะ บางช่วงฤดูอาจจะแพงกว่านี้ก็อาจจะมีนะคะ มันเป็นฤดูบางช่วง ออกขายท้องตลาดบางช่วงมันหมดฤดูนะคะ มันก็อาจจะแพงนิดนึง นี่คือต้นทุนของมันฝรั่ง เพราะมันฝรั่งมันแพงอยู่ ไม่เหมือนกล้วย ไม่เหมือนมันเทศ มันเหลือง มันขาวของบ้านเราก็จะถูกกว่า ต่อไป เป็นคลิปที่3นะ เป็นของเกาหลีค่ะ เป็นแบบทอดกรอบนะคะ คลิปที่3เป็นมันฝรั่งทอดกรอบ สไลด์หั่นเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปล้างนะคะ เล็กๆบางๆ เดี๋ยวเขาก็จะเอา2แผ่นมาซ้อนกันแล้วก็ม้วนม้วน เวลาล้างต้องล้างดีๆนะคะ เพราะมันฝรั่งเนี่ย ยางมันเยอะค่ะ บางเจ้าเขาก็บอกว่าใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ซับนะคะ ซับเอาน้ำออกนะ แล้วก็โรยด้วยแป้งมันนะคะ แป้งข้าวโพด เอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบ ก็ม้วน ก็เอาไปทอด ก็คงจะแบบทำทานเองนะ ทำกินเองนะ ขั้นตอนรายละเอียดไม่ทัน แบบรูปแบบของสินค้าเพื่อเอามาทอดกินให้ดูน่าทานนะคะ ก็จะต้องกัดไม้ด้วยนะคะ เพื่อเวลาทอดมันจะได้อยู่ทรงเป็นแบบม้วนๆนะคะ จะไม่คืนตัวเวลาโดนความร้อน เอาขึ้นจากกระทะมาแล้วค่อยถอดไม้ออก นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเพื่อให้สินค้าเพื่อให้รูปลักษณ์ของมันฝรั่งทอดกรอบจะได้ออกมาน่าทานนะคะรูปแบบของมันฝรั่งทอดกรอบ กระทะ มันฝรั่งอ่ะมันกรอบอยู่แล้วนะคะถ้าหั่นบางๆนะคะกรอบ ขึ้นกระทะมาก็จะดึงไม้ออกนะคะแล้วก็โรยด้วยผักชีบ้านเขานะคะกลุ่มตระกูลผักชีค่ะมันจะมีกลิ่นหอม บ้านเราก็จะโรยเกลือนิดนึงนะคะ ฟังเสียงกรอบ สี เหลืองอ๋อยเลยค่ะน่าทานค่ะสีมันแบบน่าทานอ่ะดูกรอบกรอบมาก กดให้ดูกรอบ นี่ก็คือเป็นคลิปของเกาหลีนะคะเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งค่ะ สำหรับใครที่สนใจจะทำกินเองนะแบบนี้ก็แบบดูน่าทานดูน่ากินค่ะ นี่อีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นของเกาหลีอีกแบบหนึ่งก็สไลด์หั่นบางๆเช่นเดียวกันค่ะเป็นการทอดกรอบนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณ 2-3 นาทีนะคะเหลืออีกประมาณ2 นาที แป้งข้าวโพดโรย โรยด้านบนนะคะของทุกแผ่นนะ ก็เดี๋ยวเอาไข่ขาวมาทานะทาผิวด้านบนแล้วก็เอาอีกแผ่นมาประกบกัน ตัดเป็นรูปทรง หรือใครจะทำเป็นแบบมันฝรั่งบดสไตล์ญี่ปุ่นก็ได้นะเป็นก้อนกลมๆนะญี่ปุ่นเขาจะเอามันฝรั่งไปต้มแล้วก็เอามาบดทำเป็นแป้งแล้วก็เอามาปั้น ข้างในก็ใส่ไส้แต่ว่าจะเป็นไส้อะไรก็แล้วแต่นะไส้ครีม ไส้ ช็อกโกแลตหรือว่าเป็นประเภทปูอัดก็ได้นะคะไส้แล้วก็ปั้นแล้วก็ลงไปทอด ได้เป็นอาหารของญี่ปุ่นคาราโอเกะนะคะจิ้มซอสนะดำๆ ประกบเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาหั่นเป็นรูปทรงนะคะเดี๋ยวเขาก็จะหยิบไปทีละคู่ทีละคู่ลงกระทะทอด เราทอดด้วยความร้อนต่ำนะ จะค่อยๆให้สุกทีละน้อยทีละน้อย ในการทอดมันฝรั่งกรอบนะคะ ตอนนี้ช่วยกดปุ่มไลค์กับ Subscribe ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็ทอดกรอบนะคะ มันก็จะเป็นไปตามรูปทรงที่เขาเอามาแปะแล้วก็ตัดเป็นทรงสี่เหลี่ยมก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ ก็กรอบ ประมาณนี้นะคะ 4คลิปค่ะ วันนี้เราดูไปพร้อมกับวิธีการทำแล้วก็มีรูปแบบมันฝรั่งมาให้ดูหลากหลายมากนะคะ เป็นของเกาหลี แล้วก็เป็นของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ของไทย มีหลายรูปแบบด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในแผ่นในสไลด์ต่ออีกนิดนึงหมดแล้วยังเอ่ย หมดประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดช่วยกดให้นิดนึงนะคะ ขอแรงกดปุ่มไลค์กับ Subscribe ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ